ประกันภัยการเดินทาง วันนี้เรามาทำความรู้จักเรื่องความคุ้มครอง และการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนของประกันภัยการเดินทางกันค่ะ เริ่มต้นด้วยความคุ้มครองกรณีเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพจากอุบัติเหตุ จะได้รับค่าสินไหมทดแทนตามที่ระบุไว้ หรือกรณีบาดเจ็บ หรือเจ็บป่วยระหว่างเดินทาง จะคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล ทั้งค่าแพทย์ ค่ายา ค่ารถพยาบาล และค่าห้องพักผู้ป่วย นอกจากนี้ ประกันภัยจะให้ความคุ้มครองกรณีเดินทางล่าช้า และกรณีพลาดการต่อเที่ยวบิน และหากกระเป๋าเดินทาง ทรัพย์สินส่วนตัว สูญหายหรือเสียหายจากการชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ หรือสูญหายขณะอยู่ในความดูแลของพนักงานโรงแรม หรือสถานที่อาศัย ผู้เอาประกันภัยสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้จากบริษัทประกันภัยที่จัดจำหน่าย หรือที่สำนักงานคปภ.